3 สิ่งห้ามทำเพราะผิดกฎหมายคุ้มครองผู้เช่าค่ะ ซึ่งในการทำสัญญาที่ตกลงเช่าทรัพย์สินอันนี้กันไว้นะคะ ทางผู้เช่าค่ะ เขาก็จะได้รับสิทธิ์คุ้มครองนะคะ ตามกฎหมาย ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เรียกว่ากฎหมายคุ้มครองผู้เช่าค่ะ ซึ่งถึงแม้ผู้เช่านะคะ จะทำผิดไม่จ่ายค่าเช่า 1 เดือน 2 เดือนค่ะ นั่นไม่ได้หมายถึงว่าเราในฐานะผู้ให้เช่าหรือเจ้าของทรัพย์สินนะคะ จะสามารถทำอะไรกับผู้เช่าก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่าจะมีกฎหมายคุ้มครองผู้เช่านะคะ ที่จะมาสร้างความเป็นธรรมนะคะ แล้วก็คุ้มครองผู้เช่าค่ะ ซึ่งถ้าเกิดกรณีที่ไม่ได้เป็นไปตามสัญญาที่ระบุกันไว้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ผู้เช่าจะถูกคุ้มครองด้วยกฎหมายหรือว่ารายละเอียดอะไรบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะอสังหาหวานหมูเอา 3 ความผิดที่ทางผู้ให้เช่าค่ะ กระทำผิดอยู่เสมอมาบอกกันค่ะ คือณปัจจุบันค่ะ ก็ยังเห็นว่ายังมีผู้ให้เช่าหลายท่านนะคะ ที่เข้าใจผิดก็จะเข้าใจคิดไปเองนะคะ ว่าเขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินในเมื่อผู้เช่าเนี่ยไม่จ่ายค่าเช่าทำไมเขาจะต้องให้ผู้เช่าเนี่ยอยู่ในทรัพย์สินของเขาด้วย เขาก็แค่ไปล็อกห้องไม่ให้ผู้เช่าเข้าไปในห้องพัก ซึ่งการกระทำเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นความผิดที่ทางผู้ให้เช่าค่ะ จะต้องรับผิดชอบนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ในเมื่อเขานะคะไม่จ่ายค่าเช่าแล้วเราไปล็อกเนี่ย แต่สุดท้ายคนที่ผิดคือผู้ให้เช่าค่ะ เพราะว่าเป็นการไปล็อกโดยพลการค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า 3 สิ่งที่ผู้ให้เช่าเนี่ยมักจะทำผิดอยู่บ่อยๆมีอะไรบ้าง ติดตามได้ในตอนนี้ค่ะ อย่างแรกค่ะ ผู้ให้เช่าค่ะ ไม่มีสิทธิ์ในการไปล็อกห้องโดยพลการค่ะ ผู้ให้เช่าค่ะ ไม่สามารถที่จะไปล็อกห้องนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้เช่าเข้าห้องพักได้ค่ะ ผู้ให้เช่ามักจะมีความคิดว่าในเมื่อไม่จ่ายค่าเช่า เราก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องให้ผู้เช่าเข้าไปในทรัพย์สินของเราก็จบแล้ว แต่การล็อกห้องนะคะ หรือแม้แต่เปลี่ยน password ห้องเพื่อจงใจไม่ให้ผู้เช่าเข้าห้องพักได้เนี่ยถือเป็นความผิดค่ะ ผิดต่อกฎหมายคุ้มครองผู้เช่า ที่เราไม่สามารถห้ามหรือป้องกันด้วยวิธีต่างๆ เพื่อไม่ให้ผู้เช่าเข้าห้องค่ะ ซึ่งความผิดนี้นะคะเป็นไปตามความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 362 รวมถึงกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ที่มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ อย่างที่ 2 ค่ะ เราไม่สามารถยึดทรัพย์สินของผู้เช่า หรือเรียกเงินประกันได้เพิ่มเติมค่ะ ขนาดเจ้าของทรัพย์สินนะคะ ยังไม่สามารถเข้าไปในห้องเช่าโดยพลการได้เลยนะคะ คงไม่ต้องพูดถึงว่าเราจะสามารถไปยุ่งกับทรัพย์สินของผู้เช่าได้หรือไม่เลยค่ะ ก็คือไม่สามารถเข้าไปยุ่งกับทรัพย์สินของผู้เช่าได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเงินประกันที่เขาได้วางจองมาแล้วนะคะ เราสามารถหักมาเป็นค่าเช่าส่วนหนึ่งได้ แต่ไม่สามารถเรียกเงินประกันเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าสมมติเขาไม่จ่ายค่าเช่าค่ะ หมายถึงว่าเราสามารถเอาเงินประกันที่เขาวางไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมาหักเป็นค่าเช่าได้ แต่ถ้าสมมติเกิดความเสียหายขึ้นมานะคะ เงินประกันที่จะเป็นที่จะต้องเอามาไว้เก็บไว้เพื่อทำการซ่อมแซมทรัพย์สินของเรานะคะ ให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมเนี่ยแต่จะเรียกเงินประกันเพิ่มไม่ได้ เพราะว่าอยู่คนละส่วนกับค่าเช่าค่ะ คือถ้าสมมติเกิดกรณีที่ผู้เช่าค่ะเขาค้างค่าเช่า แล้วเขาก็ไม่จ่ายเงินค่าเช่า เราสามารถนำเงินประกันส่วนหนึ่งค่ะ มาเป็นเงินค่าเช่า ที่เขาไม่จ่ายกับเราได้ แต่เราจะไม่สามารถเรียกเก็บเงินประกันเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะคะ ถ้าสมมุติผู้เช่าเนี่ยนอกจากจะไม่จ่ายค่าเช่าแล้วยังทำห้องของเราพังเละอีกนะคะ เคสนี้ก็จะไม่คุ้มเลยค่ะ เพราะว่าเงินประกันนะคะ โดยส่วนใหญ่เราจะเก็บไว้เพื่อซ่อมแซมห้องของเราหลังจากที่ผู้เช่าเนี่ยย้ายออกไป แต่ถ้าสมมุติเราจะต้องหักส่วนหนึ่งนะคะ ไปเป็นค่าเช่าเนี่ยถือว่าเราก็จะมีงบประมาณในการซ่อมแซมห้องอยู่น้อยมากๆเลยค่ะ ความผิดอย่างที่3นะคะคือเราไม่สามารถไปตัดน้ำตัดไฟผู้เช่าได้ค่ะ เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวก่ายการอยู่อาศัยของผู้เช่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งนิติให้ตัดน้ำตัดไฟโดยพลการ นอกจากผู้เช่าค่ะ จะไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟจนโดนตัดเอง ไม่เช่นนั้นนะคะ จะถือเป็นการที่เราเข้าไปละเมิดสิทธิ์ของผู้เช่าได้ค่ะ ด้วย 3 สิ่งที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะเป็นความผิดที่ทางผู้ให้เช่าค่ะทำผิดอยู่บ่อยมากๆนะคะ เนื่องจากว่าการที่ไม่รู้ว่ากฎหมายคุ้มครองผู้เช่าเนี่ยมีข้อกำหนดอะไรบ้าง มีระเบียบอะไรบ้างที่เราในฐานะผู้ให้เช่าค่ะ จะต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายค่ะ ทั้งเจ้าของทรัพย์สินและทางผู้เช่าเองค่ะ ซึ่งถ้าสมมติเรารู้นะคะว่าโอกาสที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตได้ เราก็แค่ป้องกันด้วยการทำสัญญาค่ะ เนื่องจากว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้โดยพลการนะคะ ถ้าสัญญาที่ตกลงทำกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ได้มีระบุไว้ หมายถึงว่าเมื่อผู้เช่าไม่จ่ายค่าเช่านะคะ ด้วยกฎหมายคุ้มครองผู้เช่าเนี่ยทำให้เราไม่สามารถทำทั้ง 3 ข้อเมื่อกี้ได้ ยกเว้นแต่ว่าเราได้มีการร่างสัญญาตั้งแต่แรกค่ะ และก็มีการรับรู้ร่วมกัน แล้วก็ตกลงกันทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะ เราจึงสามารถทำได้โดยไม่ผิดกฎหมายคุ้มครองผู้เช่าค่ะ โดยเรานะคะจะต้องระบุเงื่อนไขในแต่ละข้อสัญญาให้ละเอียดเลยนะคะ ว่าถ้าค้างค่าเช่าเกินกี่วันหรือเกินกี่เดือนเนี่ยผู้ให้เช่ามีสิทธิ์ทำอะไรบ้าง เช่นล็อกกุญแจ ยึดทรัพย์สิน ตัดน้ำตัดไฟเป็นต้นค่ะ แต่ถึงแม้เราจะมีสัญญานะคะที่ระบุสิทธิ์ให้เจ้าของทรัพย์สินหรือให้ตัวผู้เช่าเองเนี่ยเข้าไปจัดการหลังจากที่ทางผู้เช่าค่ะ ไม่ได้ทำสิ่งที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ แต่เราก็ไม่สามารถทำได้โดยพลการนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องส่งหนังสืออย่างเป็นทางการนะคะ เพื่อไปแจ้งเขานะคะว่าถ้าสมมุติเขาไม่ชำระภายในวันที่กำหนดเราจะจัดการอย่างไรบ้าง ทั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการให้เวลาในการเตรียมตัวกับทางผู้เช่าเองค่ะ แล้วเราก็อย่าลืมเก็บหลักฐานตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ว่าเราได้มีการส่งจดหมายแจ้งเตือนล่วงหน้าไปแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเกิดการฟ้องร้องขึ้นมาค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ค่ะ ก็จะมาถามหาว่าเราได้มีการแจ้งเตือนให้กับผู้เช่าไว้ล่วงหน้าแล้วหรือยังค่ะ เราก็นำหลักฐานตรงนี้นะคะ ที่เราได้แจ้งผู้เช่าไปเนี่ยมายืนยันว่าเราได้ทำการแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการไม่ผิดกฎหมายคุ้มครองผู้เช่าอีกแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ กับอสังหาหวานหมูจัดการอสังหายังไงให้เป็นเรื่องหมูหมูค่ะ